5 วิธีลดน้ำหนัก 10 กิโลกรัมภายใน 3 เดือน โดยไม่ต้องออกกำลังกายหนัก สวัสดีค่ะ ครูบุตรค่ะ โค้ชสุขภาพด้านลำไส้ เจ้าตำรับ Food combination แห่งเมืองไทย เจ้าของเพจ Healthy Living by BUD ค่ะ หลายคนคอมเมนต์มาถามนะคะ ว่าบุตรเนี่ยลดน้ำหนักได้ยังไง 10 กิโลกรัมขอเทคนิคหน่อยนะคะ โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ บุตรก็จะมาแชร์ในคลิปในวันนี้นะคะ 5 ข้อเอาไปปฏิบัติได้เลย ข้อแรกอะค่ะ อยากเริ่มที่ mindset เนาะเหตุผลที่บุตรลดน้ำหนักได้เนี่ยจริงๆ เราไม่ได้ตั้งใจจะลดน้ำหนักค่ะ คือเราสุขภาพไม่ดี แล้วเราเพิ่งเสียคุณพ่อไปเพราะมะเร็งลำไส้ ตอนนั้นเนี่ยมันนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับเนี่ยเรากลัวมาก หัวใจเต้นแรงเหมือนเป็น panic attack กลัวการนอน ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างคือ end up เหมือนคุณพ่อแน่ๆ ก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ศึกษาว่าจะทำยังไงให้เราสามารถมีสุขภาพที่ดีได้นะคะ เลยไปเจอเรื่องของอาหาร แล้วเราก็ปรับอาหาร ปรากฏว่าระบบย่อยดีขึ้น อาการ panic attack หาย แต่ผลพลอยได้ที่ไม่คาดคิดก็คือน้ำหนักลดลงไป 3 เอ้ยไป 10 กิโลกรัม ฉะนั้น mindset ที่อยากให้ทุกคนมีค่ะ เราทำเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ เมื่อเราไม่ได้คิดว่าลดน้ำหนักชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่เราทำเพื่อสุขภาพทุกครั้งที่เรากินอาหารเราจะคิดเสมอค่ะว่าสิ่งนี้ให้อะไรกับเรา ข้อแรกนะคะ ไปปรับแบบนี้เลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ตอนนั้นนะคะ คือบุตรเนี่ยทำงานอยู่สิงคโปร์แล้วก็แบบเป็นพนักงานประจำนะคะ ด้วยความที่เรารักสุขภาพเนาะเราก็เลยไม่อยากกินอาหารนอกบ้าน ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพได้ ก็คือจัดอาหารไปทานกลางวัน ทีนี้พอเราจัดอาหารไปเนี่ยมันกำหนดพอชั่นได้ มันกำหนดปริมาณได้ แล้วเราจะสามารถเน้นได้ว่าเราจะใส่ผักปริมาณเท่านี้นะคะแล้วเราจะเลือกข้าวกล้องปริมาณแค่นี้ มีโปรตีนเท่านี้ พอมันจัดเป็น portion แบบนี้ แล้วเราได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ เราก็จะไม่กินจุกจิกหรือเอาจริงๆ ตอนนั้นก็คือแทบไม่ได้กินนอกบ้านเลยค่ะ เพราะเรารู้ว่าถ้าเราไปกินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย แล้วก็ทำให้เกิดโทษได้ ข้อที่ 3 นะคะ อันนี้เป็น key ที่สำคัญเลยค่ะทุกคน ตอนที่บุตรออกกำลังกายหนักวันละชั่วโมงครึ่งเนี่ย ตอนนั้นกินจุมาก แล้วมันก็จะแบบอยากกินนู่นกินนี่ตลอดเวลา ก็จะมีความโหยตลอดเวลา แล้วก็จะกล้ากินด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีข้ออ้างที่จะกินนะคะ เพราะว่า
ออกกำลังกาย
เดี๋ยวเราก็ไปออกกำลังกาย burn ก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนตั้ง mindset นี้ไปเลยค่ะว่าอย่าออกกำลังกาย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้ออกนะคะ ก็คือออกค่ะ แต่ไม่ต้องออกเพื่อล้างบาปอะคือออกเพื่อสุขภาพออกพอดีพอดีก็พอค่ะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือดื่มน้ำให้มากๆนะคะ อย่างที่พูดในหลายครั้งเลยนะคะ ในคนที่มีปัญหาท้องผูกเนี่ยจริงๆ คนที่อยากลดความอ้วนก็ต้องดื่มน้ำให้มากเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราขาดน้ำหรือเรากระหายน้ำอะค่ะ เราจะไปอยากดื่มน้ำที่ให้ความสดชื่นแทน ซึ่งจะไปตกอยู่ที่น้ำอัดลมหรือน้ำหวาน หรือบางทีก็เป็นกาแฟเย็น หรือแบบชานมไข่มุกอะไรแบบนี้ ฉะนั้นในวันหนึ่งเนี่ยจิบน้ำตลอดเวลานะคะ ใช้วิธีการจิบอมกลืนนะคะ ตื่นเช้ามาดื่มน้ำก่อนเลยนะคะแล้วก่อน5โมงเย็นเนี่ยดื่มให้ได้ทั้งหมดนะ ทั้งหมดรวมเช้า 3 ลิตรนะคะ คราวนี้เราได้ปริมาณน้ำเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่โหยมาก สุดท้ายข้อที่ 5 คีย์สำคัญสำคัญที่สุดเลย แล้วทำให้บุตรแบบลดน้ำหนักได้แบบงงๆนะคะ แล้วก็ลดแบบ for good เลย แถมผู้หญิงอีกหลายพันคนนะคะ ที่บุตรได้ช่วยเหลือมาหายท้องผูกแล้วก็ลดน้ำหนักได้หมดเลย ก็คือการทานอาหารให้เป็นยา Food combination นั่นเองค่ะ ซึ่งคือหลักการจับคู่อาหารหลัก Food Com นะก็คือ ผลไม้ทานตอนท้องว่าง ถ้าจะกินโปรตีนสัตว์จับคู่กับผักเต็มจานนะคะ แล้วโปรตีนสัตว์ 1 ชนิด ถ้าจะทานข้าวหรือทานแป้งใด ๆ ก็แล้วแต่อย่ารวมกับโปรตีนสัตว์ค่ะ ก็ให้รวมกับผักเยอะ ๆ เหมือนเดิม และโปรตีนพืชซึ่งคือธัญพืชค่ะ อันนี้ก็คือเป็น 5 ข้อนะคะ ให้ทุกคนไปปรับใช้นะคะ ง่ายๆ แล้วจะได้สุขภาพดีหุ่นดี ถ้าชอบบุตรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Healthy Living by บุตรด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บุตรมีกลุ่มโยคะ by บุตรเป็น community สุขภาพที่บุตรสร้างไว้นะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารฟรีหมดเลย ยังไงขอเข้าร่วมฟรี ทักไลน์ @yogabybud กดเข้าร่วมได้เลยค่ะ